และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ของการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สาม มกราคม รถคันนี้กำลังมุ่งหน้าไปบนถนนสายสระแก้วกบินทร์บุรี และการเดินทางของพวกเขาก็ดูปกติ แล้วจู่ๆก็มีรถยนต์ฝั่งตรงข้ามเสียหลักเข้ามาพุ่งชนรถกระบะที่ขับนำหน้าพวกเขา และถลายเข้ามาชนรถอีกคันอย่างจัง
โอ้ยว่าแล้ว
เจ้าของรถคันนี้ยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเมื่อพวกเขาตั้งสติได้ ก็รีบลงจากรถไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บคนอื่น และผู้ที่สัญจรไปมาต่างเข้ามาช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถ